ครับผมวันนี้พามา ชมการยกคู่มันสวยๆงามๆนะครับ คู่ใหญ่แบบนี้โอ้ถูกใจแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นแบบหยอดปุ๋ยนะครับเนาะหยอดปุ๋ยไว้ในตัวเพราะว่า บ่ต้องว่านบ่รองพื้นยากนะครับ หยอดปุ๋ยไว้ในตัวเดี๋ยวผมจะ พาเบิ่งนะครับ เป็นไทยประดิษฐ์คือเก่าเหรอครับ ใส่ถังนะครับ หยอดปุ๋ยนะครับสังเกตถังข้างหลังนะครับ ปุ๋ยสิแล่นลงเนาะ นี่ครับเห็นบ่ ปุ๋ยจะแล่นลง โอ้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ ไอเดียดีเนาะครับเนาะ หัวคิดคนไทยเฮา สุดยอดนะครับ แล้วก็ปิด เดี๋ยวชาวบ้านมาเบิ่งครับเบิ่ง จังหวะปุ๋ยลงเนาะ แบบชัดๆ นี่ครับปุ๋ยจะลงข้างหน้า เวลาวางฟานลงปุ๊บปุ๋ยจะลงครับ ปุ๋ยปุ๋ยจะเลียนลง เห็นบ่ครับเม็ดปุ๋ยเลียนลง ครับผมเอา มาฝากกันนะครับ ไอเดียดีๆ เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง ดัดแปลงใส่ ในอนาคตนะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามครับผมขอบคุณครับ